ถอยหลังกลับไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 หลังประกาศผลการเลือกตั้ง ชัดเจนครับ พรรคร่วมรัฐบาลเดิม พ่ายแพ้อย่างยับเยิน พรรคก้าวไกล นะครับ กวาดที่นั่งมาถึง 150 ที่นั่ง ตาเหลือกตาค้างกันไปเป็นแถว โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่ได้เพียงแค่ 141 ที่นั่ง เอ้ยแพ้ได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามเมื่อแพ้แล้ว ทั้งสองพรรคนี้นะครับ พูด โจมตี ฝั่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มาตลอดหนึ่งไม่เอาสามลุง ไม่เอาสองลุง นะครับไม่เอาเผด็จการ ก็ประกาศจัดตั้งรัฐบาลกัน ย้ำนะสองพรรคประกาศจัดตั้งรัฐบาลกัน เลือกตั้ง เสร็จวันที่ 14 วันที่ 22 เขาเซ็น MOU กันครับ ผ่านมาเพียง 8 วัน แต่ปรากฏว่านะครับในระหว่างนั้น ระหว่างที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจะเข้าไปร่วม แม้หวานชื่นเนี่ยครับ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับ ก็ได้โพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ว่า ดีลลับลังกาวีไกลจากไทยเพียงแค่ 4 กิโลเมตรและใกล้สิงคโปร์ ที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียมีการประชุมลับดีลพิเศษ สนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านและให้เพื่อไทยถอยไปเป็นรัฐบาลขั้วใหม่กับภูมิใจไทยพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ชูวิทย์เอามาเปิดเผยการนำเสนอของผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเรียนย้ำท่านผู้ชมว่าผมจะเรียงวันเวลาให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ ว่ามันเกิดการติดต่อพูดคุยมีเงื่อนไขอะไรกันวันไหนใครไปทำอะไร ย้ำ 14 พฤษภาเลือกตั้ง 8 วันถัดมา 22 พฤษภาเขาประกาศจัดตั้งรัฐบาล แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ 7 วัน ชูวิทย์ก็ออกมาเปิด ดีลลับ ซึ่งต้องถือว่ากล้ามากครับ ชูวิทย์ตอกย้ำนะครับว่าด้วยความเคารพผมคิดว่าประชาชนคนไทยที่หย่อนบัตรเลือกตั้ง สิทธิ์จะรู้ประชุม ดีลเดิมต้องล้มดีลใหม่ไม่มีก้าวไกล ถึงกลับบ้านได้ สาระสำคัญเห็นไหมครับถึงกลับบ้านได้ ชูวิทย์ย้ำต่อไปว่านี่เป็นวิธี ฝืนธรรมชาติผมพูดได้แค่นี้ไม่ได้ขัดใครสนับสนุนในบ้านเมืองสงบอย่ามาบอกว่าผมปั่นบาปกรรมตาย ท่านผู้ชมครับ ชูวิทย์เนี่ย ออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ต้องการให้พรรค เพื่อไทย กับก้าวไกลจับมือกันตั้งรัฐบาล ย้ำนะครับเขาไม่ได้ค้านพรรคเพื่อไทย นะ แต่ มันมีเป้าหมายบางตัวจะไปเกี่ยวพันกับพรรคภูมิใจไทย นะซึ่งชูวิทย์เปิดฉากเล่นงานมาโดยตลอดต้องการให้ภูมิใจไทยไปเป็นรัฐบาลตามนายทุนคนหนึ่ง สั่งการใช่หรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การออกมาเปิดว่ามีดีลลับที่ลังกาวีนะครับและทักษิณจะได้กลับบ้านเป็นจุดสนใจ หลังจากนั้นนะครับการดำเนินการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลก็หวานชื่นนะครับพิธาก็ฝันไป ว่าจะได้เป็นนายก แต่ปรากฏว่านะครับในวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เพื่อไทยก็ออกมายื่นคำขาด กับก้าวไกลซึ่งวางตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรไว้ว่า ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องเป็นของเพื่อไทย เพราะ ก้าวไกลเอาตำแหน่งนายกไปแล้ว ต้องแบ่งกันสิ ปรากฏว่าก้าวไกลไม่ยอมครับ การเจรจาก็ดุเดือดเลือดพล่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็เห็นชอบร่วมกันว่าต้องให้คนกลาง ตอนให้คนกลางเนี่ยเรียนได้เลยว่า ก้าวไกลเสียค่าโง่เพื่อไทยแล้ว แต่อาจจะยอมเสียเพื่อไทยดันต่อ ที่จะให้พิธาเป็นนายกและตัวเองจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เพื่อไทยก็ออกข่าวหลอกตลอดเวลาผมย้ำออกข่าวหลอก ได้มีการประสานกับวุฒินะมีคะแนนเพิ่มแล้วก็มีกลุ่มทุนบางกลุ่มที่เข้าไปแตะกับวุฒินะจะเอาผลประโยชน์จะเอากล้วยไปล่อหรือไม่ก็ตามแต่พวกนี้นะครับทำให้ก้าวไกลเนี่ยเชื่อ ว่าพิธาจะได้เป็นนายก รัฐมนตรีและ ก้าวไกลจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ท้ายที่สุดวันที่ 4 กรกฎาคม นาย วันนอร์ก็ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสมใจอยากของพรรคเพื่อไทย อย่าลืมนะครับวันนอร์เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องถือว่าเป็นลูกน้องคนสนิทคนหนึ่งของทักษิณชินวัตร การไปตั้งพรรคประชาชาติใน3จังหวัดชายแดนใต้ก็เป็นไปตามนโยบาย แตกแบงค์พันให้เป็นแบงค์ร้อยเพราะพรรคเพื่อไทยไม่เคยประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งที่ภาคใต้ หลังจากวันนอร์ได้ขึ้นเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในวันที่ 13 กรกฎาคม นะครับ ก็ได้มีการ จัดประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะโหวต พิธาขึ้นเป็น นายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่า เสียงไม่ผ่านครับ ได้แค่ 324 เสียง ของพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อไทยแสดงให้เห็นว่าเอาจริงเอาจังมากนะครับ ต้องได้ 375 ถึงจะผ่าน นั่นหมายความว่า วุฒิ จะต้องเทเสียงให้ นะครับวุฒิที่มากระปิดกระปลอย ไม่มีผลแล้ว ไอ้ก้าวไกลกับพิธาจะรู้หรือไม่ ว่าโดน หลอกเนี่ยนะครับ มันมีประเด็น ที่ แทรกกลางขึ้นมา แต่ใครไม่รู้ ย้ำนะ แต่ใครไม่รู้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ได้มีคำสั่งสำนักพระราชวังที่ 310/2566 เรื่องลงโทษข้าราชการในพระองค์ฝ่ายพลเรือน ให้ปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษ ทบทวนนะครับ คำสั่งนี้ ก็คือคำสั่งลงโทษพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์และ โทษที่กระทำผิด ที่จะต้องถูกลงโทษก็คือ ปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบและมิได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท โทษไม่ใหญ่ครับ ก็ ให้สมควรรับโทษปฏิบัติหน้าที่เวรโทษ มีกำหนด 30 วันตั้งแต่ 17 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ท่านผู้ชมครับ มันมีคำถาม กันมากมาย ว่า พลเอกอภิรัชต์ไปทำอะไรที่ปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบ และมิได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล เรื่องใหญ่เรื่องเล็ก โทษที่ลงน่ะเล็กนะครับ แต่เรื่องที่ไปทำเนี่ยเรื่องอะไร เราต้องกลับมาดูกันอย่างนี้ครับก็ในวันที่ 17 กรกฎาคมวันเดียวกันนั่นเองนะครับ มันมีเพจชื่อ CSILA โอเพจนี้เป็นฝ่ายปฏิปักษ์กับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ มาโดยตลอด เป็นคน เอาภาพ ของพลเอกอภิรัชต์ และผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นคือพลเอกเฉลิมพงษ์ศรีสวัสดิ์ภาพของพลเอกอภิรัชต์ ควงคู่ไปกับ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยเพจ CSILA เนี่ยนะครับบอกว่าเอกสารหลุด บิ๊กแดงไปเจอกับทักษิณที่ลังกาวีก่อนเลือกตั้ง แสดงให้เห็นว่าดีลลับลังกาวีเกิดขึ้นจริงคุณชูวิทย์เคยแฉเรื่องดีลลับนี้แล้วแต่ไม่มีหลักฐานคนวงในส่งภาพนี้มาให้เพราะเป็นห่วงว่าตอนนี้มีท่าทีว่าดีลนี้ฟื้นขึ้นมาอีก ย้ำนะครับ CSILA เปิดเผยภาพนี้ขึ้นมาในวันที่ 17 กรกฎาคม เป็นวันเดียวกับที่สำนักพระราชวังมีคำสั่งลงโทษพลเอกอภิรัชต์ ปรากฏว่าเรื่องนี้ ไม่มีการตอบรับหรือปฏิเสธทั้งกองบัญชาการทหารสูงสุดและจากพลเอกอภิรัชต์นะครับ แต่มีแหล่งข่าว ได้มาให้ข่าว กับสื่อ นะครับ บอกว่าที่ไปนั้นเนี่ยนะครับ เนื่องจาก ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นนะครับ ได้ไปพบกับกลุ่มแกนนำผู้ก่อความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามที่ได้มีการนัดหมายกันไว้ ว่าต้องการพบเพื่อจะคลี่คลายปัญหาและสนับสนุนให้การเจรจา ระหว่าง รัฐบาลไทยกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบให้เดินหน้าไปด้วยดี แหล่งข่าวนะครับพูดนะครับไม่ใช่กองบัญชาการทหารสูงสุดหรือตัวพลเอกอภิรัชต์เอง และแหล่งข่าวเนี่ยครับได้ให้ข่าวต่อไปว่า ส่วนกรณีที่พลเอกอภิรัชต์เดินทางไปด้วยนั้นเนื่องจากพลเอกอภิรัชต์เนี่ยสนใจในการติดตาม แก้ไขปัญหาความไม่สงบในชายแดนใต้เพราะสมัยเป็นพันเอกก็ลงไปอยู่ชายแดนใต้ มีสายข่าวอยู่ในฝั่งมาเลเซียและเมื่อเป็นผบ.ทบ.เคยเดินทางไปอาเจศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาและยังคงติดตามสถานการณ์มาตลอด แต่ไม่ได้เปิดเผย เพราะมีหน่วยงานที่มีหน้าที่ทำงานอยู่แล้ว แต่มันเป็น connection ส่วนตัวที่ทำให้ เกิดการประสานพูดคุยกันได้จะได้รู้ความต้องการของฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบแหล่งข่าวยังกล่าวต่อไปครับว่า อีปล่อยข่าวแบบนี้ก็ต้องการเชื่อมโยงเอาพลเอกอภิรัชต์ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง ตอนนี้ ท่านผู้ชมจะต้องวินิจฉัยและก็ต้องติดตาม กันต่อนะครับ ซึ่งข้อมูลหลังจากนี้โอ้โห หลังจากท่านผู้ชมได้เห็นลำดับวันเวลาแล้วเนี่ยจะตื่นเต้นอย่างแน่นอนครับหลังเรื่องนี้เผยแพร่ออกมานะครับในวันที่ 17 กรกฎาคมและต่อมาในวันที่ 19 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ คุณวันนอร์ก็จัดให้มีการประชุมรัฐสภา อีกครั้งหนึ่ง จากกรณีที่มีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะคุณพิธาโหวตไม่ผ่านมา รอบหนึ่งแล้วเนี่ย จะมาโหวตอีกรอบที่สองได้หรือไม่ ซึ่ง บรรดาวุฒิสมาชิกทั้งหลายก็ออกมาคัดค้านบอกว่าไม่ได้แล้ว นะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ย้ำท้ายที่สุดเนี่ย เสียง395เสียงก็บอกว่าโหวตรอบสองไม่ได้ นะ ฝั่งที่บอกโหวตได้ก็312เสียงก็คือเสียงจัดตั้งรัฐบาลย้ำนะสังเกตนะพรรคเพื่อไทย ยังโหวตสนับสนุนคุณพิธาโอ้ยังแสดงน้ำใจอย่างเหลือล้น ท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่า พอได้ความอย่างนี้ปั๊บว่าคุณพิธาโหวตรอบสองไม่ได้แล้วคุณวันนอร์ก็ นัด โหวตหานายกกันใหม่ในวันที่ 27 กรกฎาคมในระหว่างนั้น ผมเคยพูดมาหลายครั้งนะครับ และคนที่เอาข่าวนี้มาเปิดเนี่ยครับก็คือคุณดนัย หมาแก่นะครับ ดูนะครับหลังจากวันที่ 19 กรกฎาคม นะครับ รัฐสภา ไม่ยินยอมไม่โหวตคุณพิธาเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าในวันที่ 24 กรกฎาคม หมาแก่ก็ออกมาเปิดเผยว่า คุณธนาธร บินไปพบคุณทักษิณ นี่สิ ที่ฮ่องกง บอกวันเวลานอเรียบร้อยนะครับ และ เดินทางกลับในวันที่ 25 ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับ ต่อมาคุณธนาธรก็ออกมายอมรับ ในการให้สัมภาษณ์ คุณสรยุทธ์แห่งช่อง 3ว่าได้ไปพบคุณทักษิณจริงแต่ไปคุยเรื่อง ครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลาน แต่ เรากลับมาย้อนดูวันเวลาสิครับ ว่า พอวันที่ 25 ที่คุณธนาธร กลับมาจากการไปพูดคุยกับทักษิณ พรรค ก้าวไกลแถลงเปิดทาง ให้กับพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลทันที แม่ เห็นไหมถ้าเราไม่เห็นวันเวลาไม่เห็นการเคลื่อนไหวของแต่ละบุคคลแล้วเนี่ย เราจะเห็นเหรอครับว่าเกมต่างๆเนี่ยมันเดินกันอย่างไร ความเชื่อมโยงที่ผมว่าเนี่ยครับ มันจะสัมพันธ์กับการที่น้องอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวคุณทักษิณออกมาประกาศว่า คุณทักษิณจะกลับบ้านวันที่ 10 สิงหาคมอย่างแน่นอนผมย้ำนะครับว่าก่อนที่น้องอุ๊งอิ๊งจะออกมาประกาศเนี่ย คนที่แถลงเปิดทางของพรรคก้าวไกลเนี่ยคือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนวันนั้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคก้าวไกล แต่ใครๆก็รู้ว่าเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงและวันนี้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริง โอ้โหระดับคุณชัยธวัฒน์แถลง มันจะทำให้น้องอุ๊งอิ๊งไม่มั่นใจเหรอ ว่าการให้เพื่อไทยเป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็หมายถึงทักษิณต้องกลับ อุ๊งอิ๊งถึง ประกาศเลยโดยเธอได้โพสต์อินสตาแกรมของเธอว่า 26 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอแต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเอง ในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์พ่อจะกลับมาแล้วในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง 17 วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่2ครั้งถ้ารวมปีนี้คือ3ครั้งเพราะต้องเตรียมตัวหลายอย่างที่เมืองไทย เห็นไหมครับ วันเวลามันสัมพันธ์เนี่ย อุ๊งอิ๊งถึงมั่นใจประกาศว่าคุณทักษิณจะกลับมาในวันที่ 10 สิงหาคมทำไมล่ะครับเหตุผล ก็เพราะในวันที่ 28 กรกฎาคมเนี่ยครับคุณวันนอร์ก็นัดโหวตนายกรอบ 3 ในวันที่ 4 สิงหาคม ซึ่ง ในระหว่างนั้น นะครับก็ปรากฏว่า ได้มีการ ไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ โดยผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยว่า เอ๊ะ สิ่งที่รัฐสภามีมติกันว่านายกโหวตได้รอบเดียวนะแม่โหวต2รอบเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ นะครับ พอเป็นแบบนี้ไอ้ที่คุณวันนอร์นัดว่าจะโหวตในวันที่ 4 สิงหาคมเนี่ยครับ พอถึงวันที่ 3 คุณวันนอร์ก็บอกว่า ให้เลื่อนไปก่อนเพราะศาลรัฐธรรมนูญนัดจะวินิจฉัยเรื่องนี้ในวันที่ 16 สิงหาคม ดังนั้น ต้องรอโดยไม่มีกำหนด นะก็นั่นหมายความว่า ให้รอวันที่ 16 เสียก่อนนั่นเอง และเดี๋ยวจะนัดใหม่เห็นไหมครับ พอนัดจะโหวตกันในวันที่ 4 สิงหาคม น้องอุ๊งอิ๊งประกาศว่าพ่อจะกลับในวันที่ 10 แต่พอ คุณวันนอร์บอกว่าต้องรอศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะ ไม่มีกำหนดนะ ย้ำนะ ไม่มีกำหนดนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในวันที่ 16 ปรากฏว่าในวันที่ 5 สิงหาคม คุณทักษิณ ก็ประกาศเลื่อน กลับประเทศไทย โดยไม่มีกำหนดเหมือนกันไม่มีกำหนดเนี่ย แต่ต่อท้ายว่าไม่เกิน2 สัปดาห์ อ่ะ ทำไมถึงต่อท้ายว่าไม่เกิน2 สัปดาห์ก็ รู้อยู่แล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย เรื่อง ว่าจะเสนอโหวตนายกคนเดิมได้2 ครั้งได้หรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อถึงวันที่ 16 สิงหาคม นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็บอก ไม่รับวินิจฉัย เมื่อไม่รับคำร้องวินิจฉัยนะครับ ในวันนั้นคุณนอก็นัดเลย 22 สิงหาคม โหวต ตั้ง นายกรัฐมนตรี และวันที่ 22 ก็คือวันที่คุณทักษิณเดินทางกลับไทย ทีนี้เราดูวันเวลาสิว่า ในวันที่ 19 สิงหาคม ก่อนหน้าวันที่ 22 3 วันนะครับ คุณอุ๊งอิ๊ง ได้โพสต์ ผ่านอินสตาแกรมอีกครั้งว่าอังคารที่ 22 สิงหาคม 09.00 น.ณ ดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ พร้อมทั้ง โพสต์อีก story ว่า เลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะไอ้คำว่าไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะนั่นก็คือ ไปแดกดันคุณชูวิทย์เพราะตอน น้องอิง โพสต์เรื่องคุณทักษิณกันก่อนคุณชูวิทย์บอกว่าเพ้อเจ้อ ท่านผู้ชมครับ วันเวลามันสัมพันธ์กันมาหมดและมาจบกันในวันที่ 22 ตัวละครมีพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งต้ม พรรคก้าวไกลเสียสุข นะ ตัวละคร มีพลเอกอภิรัชต์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นถูกเปิดเผยด้วยโพสต์ของ CSILA ว่าเดินทางไปดิวลับลังกาวีสอดคล้องกับที่คุณชูวิทย์ ได้พูดเอาไว้ และ มีประกาศสำนักพระราชวัง ลงโทษพลเอกอภิรัชต์ในวันที่ 17 นี่คือสถานการณ์ก่อนที่ คุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกและคุณทักษิณเดินทางกลับบ้านครับ